ทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราสองคนก็กำลังจะเดินทางไปที่สถานีกลางบางซื่อค่ะ วันนี้เรามีภารกิจกันนะคะ นั่นก็คือภารกิจพาแม่ไปหาหมอ ไปฉีดวัคซีนค่ะทุกคนจริงๆแล้วคือพาคุณแม่นะคะ ไปฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ คุณแม่เนี่ยอายุ มากกว่า หกสิบ ปี เพราะฉะนั้นก็จะต้องฉีด astrazeneca นะคะ แล้วนั้นก็ได้ทำการจองเพื่อจะฉีดวัคซีนให้กับคุณแม่มาตั้งแต่วันที่หนึ่งของเดือนหกนะคะ เดือนที่แล้ว ก็เพิ่งจะได้คิวกันวันวันนี้ก็คือวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เดือนหกคือเดือน
มิถุนา
มิถุนายนนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปคุยกับคุณแม่กันนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้อะเดินฉี่ทั้งคืนเลยค่ะ อาการก็แบบ จะต้องสู้อะ ยังไงก็ต้องฉีดให้ได้ เพราะว่าเราแก่แล้ว เออ แก่มากๆ จะเป็นยังไงก็เป็นการสู้
อยากฉีดหรือไม่อยากฉีด
ๆ ก็ แต่คิดว่าตอนนี้อยากมากกว่า เพราะคนมันตายเยอะจังเลยอ่ะ อืม แล้วคนก็เป็นเพิ่มเยอะ ฉีดเถอะ ฉีดเถอะ
แม่กลัวไหม
ไม่ต้องกลัว ครั้งแรกก็กลัวแหละ แต่คิดอีกทีนึงอ่ะ มันมันก็แล้วตามดวงนะ บางคนเขาไม่เป็นอะไร เออ บางคนก็เป็นก็ช่างเขาเถอะ ถ้าดวงเราไม่เป็นมันก็ไม่เป็น ยังไงก็ฉีดไว้ก่อน
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวเหรอ นอนพักผ่อนเยอะๆ ทานน้ำเยอะๆ แต่พอทานน้ำเยอะก็จะฉี่ทั้งคืน ก็จะไม่รู้ได้หลับเพียงพอหรือเปล่า
แม่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบกว่าแล้วจ้า
ไม่บอกตัวเลขจริงด้วย
อ้าว
ไม่บอก เดี๋ยวคนเอาไปแทงหวย
เจ็ดใช่ ใช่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 
ถ้าถูกเนี่ยแม่น้ำหนึ่งตายเลย
ใช่ ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวดังเกินตอนนี้ก็
เดี๋ยวอันนี้แม่น้ำนุช
แม่น้ำนุช ไม่ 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 ไม่บอกหวยใครหรอก เพราะ เพราะว่าเดี๋ยวจะดังเกิน ไม่อยากดังเกินลูก
โอเค
โอเค แค่นั้นละค่ะ ตอนนี้ใจตุ๊ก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 กำลังยิ่งจะใกล้ถึงแล้วก็ยิ่ง
แม่มีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
ความดันสูงแล้วก็ไขมัน วันเว้นวันก่อนนอนวันละเม็ด
กินยา
จ้ะ
กินยาความดันกับยาไขมัน
สองอย่างสองตัว ใช่
สองตัว
จ้ะ
ซึ่งก็ยังกินยามาปกติเนาะ
ปกติ
ก่อนมาฉีด
ใช่แล้ว
อืม โอเค
เพราะว่าลูกลูกสอนไว้
สู้ไหม ลูกสอนไว้
<laughs>
ลูกลูกลูกส่งข้อมูลให้เยอะไหม
เยอะมาก ส่งทุกอย่างเช็คให้ทุกอย่างเช็คยันยาอะไรถ่ายรูปมาดูซิ โอ้จุกจิกเยอะแยะ แต่ก็ดีอะค่ะ ปลอดภัย
โอเค
โอเค
สู้ไม่สู้
สู้สู้
สู้สองนิ้วหน่อย
สู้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 โอ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่
เค
สถานีกลางบางซื่อ
thank you บ๊ายบาย
ประตู
สอง
ประตูสอง เอาล่ะนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็คือสถานีกลางบางซื่อค่ะ จุดฉีดวัคซีนนะคะ จุดที่นันยืนอยู่นะข้ามไปก็จะเป็นประตูสอง เป็นประตูของผู้ที่ อายุไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ ก็ คุณแม่อยู่ตรงนี้ พร้อมไหม <laughs> ไป ไปกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ที่เราจะต้องทำก็คือไปลงทะเบียนนะคะ แต่ว่าเวลานัดหมายเนี่ยของคุณแม่นันจริงๆเนี่ยคือบ่ายสามโมงนี่เรามาถึงก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดต่อสอบถามก่อนเนาะว่าจะต้องดำเนินการตรงไหนอย่างไรบ้างค่ะ ไปนะคะ ก็จะเป็นจุด ลงทะเบียนนะคะ ก็เตรียมบัตรประชาชนหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ คิว อาร์ code ไปอ่ะ เขาจะมีสองช่องนะคะทุกคน ก็จะมีช่องที่ไม่มี คิว อาร์ code กับช่องที่มี คิว อาร์ code เนาะ อ่ะ ก็อย่าลืม social distancing กันด้วยนะคะ ยื่นตามจุดนะ อย่าเพิ่งไปอ่ะ นะคะ ก็คือเข้าไปได้เลย โดนแซงคิวนิดหน่อย อย่าลืม social distancing กันด้วยนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ เข้ามาภายในค่ะ วัดไข้อ่ะแม่วัดไข้ค่ะ ตึง นี่คือบรรยากาศด้านในนะคะทุกคน อ่ะไป
เข็มที่หนึ่ง
ช่องนี้ก็ได้ ยื่นบัตรประชาชนแล้วก็ คิว อาร์ code นะคะ นี่เราก็ปล่อยให้แม่ <laughs> ดูแลตัวเองไปนะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการลงทะเบียนนะคะ อ่ะ หลังจากนะคะได้ยื่นบัตรประชาชนแล้วก็ คิว อาร์ code แล้วนะคะ เราก็จะมา จุดที่หนึ่งค่ะ ชั่งน้ำหนักวัดความดันนี่ คุณแม่ดิฉันก็เดินล่วงหน้านำดิฉันไปแล้วนะคะ นั่งรอก่อนค่ะ อ่ะ ก็จะมีแบบฟอร์มแบบนี้นะคะ ที่จะให้เรากรอกรายละเอียดนะ เดี๋ยวนั้นก็จะ เขียนให้คุณแม่นะคะ ก็จะมีใบยินยอมนะคะ ในการฉีดวัคซีนแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีการระบุนะคะถึง
ยอมข้างหน้านี้นะ
ใช่ค่ะ ถึงรายละเอียดนะคะ เช่นตั้งครรภ์อยู่หรือไม่ อายุเท่าไหร่นะคะ มากกว่า สิบแปด ปีหรือเปล่า มีโรคกลุ่มเสี่ยงใดๆ หรือว่าอาการของโรคกลุ่มเสี่ยงต่างๆ คงที่หรือไม่ มีอาการของเอ่อภาวะ เลือด ไหลง่ายหรือว่า
ข้างซ้ายเนาะ
เลือดหยุดง่ายหรือยากหรือไม่อย่างไรนะคะ ซึ่งนั้นก็ติ๊กให้คุณแม่แล้ว แล้วก็คุณแม่ทำหน้าที่ในการลงนามเซ็นชื่อท้ายเอกสาร ใครที่ไม่มีลูกหลานมาช่วยเขียนนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการอยู่ด้วยนะคะ กรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาใบมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ อันดับต่อมาก็ทำการวัดความดันนะคะ
อ่าสูงร้อยหกสิบห้า
จุดนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีการคัดกรองสอบถามอีกรอบหนึ่งนะคะ ในส่วนของโรคประจำตัวนะคะ รวมถึงประวัติเรื่องการแพ้ยาด้วย ก็เรียกว่าตรวจเช็คความพร้อมของผู้มารับวัคซีนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
แขนออกเลยเนาะ
ความดันคุณแม่ปกติค่ะ
สร้างที่ไรโรงพยาบาลก็ปกติตลอด
ผ่านจากจุดของการตรวจวัดความดันแล้วนะคะ แล้วก็จะไปยังจุดต่อไปเลยนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าคุณแม่มาก่อนเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ไปค่ะ แม่ดูไม่กลัวเลยนะคะ ถามแม่นิดนึง กลัวไหม กลัวไหม
ไม่กลัวไม่กลัว ไม่มีอะไรสบายสบาย
เดินเข้ามาตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นนะ
ไป
เฉยๆละ
ไปต่อเฉยๆ
โอเคไป
เดิน
ไม่เป็นไร
go let's go
ไม่มีอะไร
จุดนี้นะคะก็จะมีการระบุนะคะ ถึงวัคซีนที่จะได้รับนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ คุณแม่คืออายุ หกสิบ บวกนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ ว่าเวลานัดหมายจริงๆของคุณแม่เนี่ยคือบ่ายสามโมงนะคะ แต่ว่าเรามาถึงบ่ายสองโมงคือเร็วกว่าเวลานัดจริงนี่คุณแม่พร้อมมาก แม่เตรียมยามา
แม่ไปเลยลูกจะพกมาเผื่อหมอจะถามว่าทานยาอะไรประจำตัวอยู่
แม่เตรียมยามาด้วย
ความดันกับไขมันก่อนนอนวันละเม็ด
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ
อ๋อไม่แพ้พกมาเพราะบางคนหมอพกมาเลยเกิดหมอถาม
อันนี้เรียกว่านำเสนอก่อนก่อนถามนะคะ ซึ่งยังไม่ได้ถาม <laughs> แต่เบื้องต้นนั้นได้ดูแล้วนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลนะคะ ก็ ว่ายาอะไรรับประทานได้หรือไม่ได้อย่างไรนะคะ ซึ่งใครที่รับประทานยาในการรักษาหรือว่าควบคุมอาการไม่ว่าจะเป็นไขมันในเส้นเลือดหรือว่าความดันโลหิตอยู่แล้วนะคะ อาการคงที่รับประทานยาได้ตามปกตินะคะ ก่อนการมาฉีดวัคซีนค่ะ
ครับ เขาให้ใบนัดเข็มที่สองไว้เลยลูก
ผ่านอีก อะไรนะคะ เข็มที่สอง
ไม่เขาให้ใบนัดเข็มที่สองไว้เลย
อ๋อ โอเค จุดนี้ได้ไปนะเข็มที่สองเลยด้วย
นี่ไงเข็มนัดวันที่สองเก้าตุลาหกสี่
ค่ะ อืม
ได้ได้ได้มานัดเผื่อเผื่ออีกเข็มหนึ่งแล้วนี่ไง
โอเค
วันที่สองเก้าตุลา
จ้า
แล้วนี่ก็ไปจุดที่สาม
ไป
โอเค
จุดที่สามนี่คือไปฉีดเลยใช่ป่ะคะ
รู้สึกจะฉีดได้เลยเขาบอกอ่ะ
คือทุกอย่างเร็วมากค่ะทุกคนรวดเร็วมากเลยนะ คือนะวันนี้ต้องถือว่าการบริหารจัดการที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ย เป็นไปได้อย่างดีนะคะ เราเดินมาตั้งแต่ประตูหนึ่งมาจนถึงจุดที่สามที่จะฉีดแล้วนะ คือเรามาก่อนเวลาด้วยนะคะ นี่ จุดที่สามค่ะ คือจุดฉีดวัคซีนแล้วนะ นี่คือจุดฉีดวัคซีนแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ แม่ไปไวมากค่ะทุกคนค่ะ จุดนี้คือฉีดแล้วนะคะ
ฉีดแล้วไม่เป็นไรไม่ตื่นเต้นนุชนาพิญญศาสตร์ค่ะ
แม่ชื่ออะไรคะ นุชนาธ
นุชนาค่ะ
นุชนาพิญญาสารนะคะ
จ้า
คุณแม่มีโรคไหมความดัน
ไม่มีค่ะมีความดันกับไขมันนิดหน่อย
นี่ก็โรคเหมือนกัน
<laughs> โรคประจำตัว
โรคประจำตัวนะคะ วันนี้ความดันได้อยู่นะ
ได้ได้ค่ะ
ทานยามาใช่ไหมคะ
ทานความดันมา
โอเค
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้
ทานมาอย่างเดียว
ฉีดวัคซีนนะคะแอสตราเซเนกานะ
จ้ะ แอตตาค่ะสู้
แอสตรานะคะ เข็มที่หนึ่งนะคะ คุณแม่
ที่หนึ่งจ้ะ
เจ็บนิดนึงนะจ๊ะ
จ้าไม่เจ็บเลยมือเบามากอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เจ็บเลยมือเบามากสุดยอดน่ารักที่สุด
หลังฉีดแล้วจะปวดต้นแขนข้างนี้ได้นะคะ สองถึงสาม
จ้ะ
วันเลยนะ
จ้า
อาการมีไข้หนาวสั่นอ่อนเพลียเกิดขึ้นได้นะคะ
จ้ะ
คุณป้าทานพาราได้นะ ครั้งละหนึ่งเม็ดห่างกัน
ได้ได้
สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ
จ้าได้ค่ะลูกนี่ขอบคุณมากๆลูกน่ารักที่สุด
ขอบคุณค่ะ
เอาใจช่วยๆเนาะเห็นใจคุณหมอคุณพยาบาลน่ารักมากอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับบ้านไปดื่มน้ำเยอะๆนะคะพักผ่อนเยอะๆนะ
จ้ะ
อันนี้บัตรนัดนะคะ
จ้ะ
ครั้งหน้าวันที่
จ้ะ
เก้า ตุลาคมนะคะ ตอนบ่ายสอง
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวไปสังเกตอาการครึ่งชั่วโมงนะคะ เดินตรงไปเลี้ยวขวาจุดที่สี่เลยค่ะ
นั่ง จ้ะสังเกตอาการจ้าขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เป็นไงบ้าง
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรเลยมือเบามากไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย
เก่งสุดยอด
เสร็จแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ชอบ ไปนั่งดูอาการนั่งดูรอดูอาการ
จุดที่สี่ก็จะเป็นจุดพักสังเกตอาการ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะดูว่ามีอาการแพ้วัคซีนหรือว่ามีผลข้างเคียงอะไรหรือไม่
การนั่งเก้าอี้ประจำจุดที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้
ตรงนี้เป็นจุดสังเกตอาการ
งดประเมินอาการอีกครั้งก่อนออกนอกพื้นที่
อ่าเดี๋ยวคุณแม่จะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ สามสิบ นาทีค่ะ เพื่อสังเกตอาการค่ะ
ระหว่างรอสามารถสแกน คิวอาร์ Code
เดี๋ยวครบ สามสิบนาทีเรามาอัปเดตอาการคุณแม่กันนะคะ
หรือแอปหมอพร้อมเพื่อลงทะเบียน
อ่า พอสังเกตอาการครบ สามสิบ นาทีนะคะ ก็จะมีโต๊ะตรงนี้นะคะ ที่จะเอาใบมาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีการปั๊มนะว่านั่งดูอาการครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งแม่ก็ครบแล้วนะคะ แล้วก็เดินมาไวมากแบบชนิดที่ดิ- ดิฉันตามมาถ่ายไม่ทันนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> อ่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าอะไร
บอกว่างดน้ำชากาแฟวันหนึ่งวันนี้แค่นั้นเองแล้วก็มาตามนัดเข็มที่สอง
เสร็จแล้วค่ะ ไปกลับบ้าน ไปค่ะ อันนี้ต้องไปแล้วค่ะ แล้วก็ก่อนออกนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะที่จะดูใบยืนยันการเข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ confirm เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งกลับได้ค่ะ ออกเป็นที่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุยกับแม่นิดนึง เป็นยังไงบ้างนั่งพักดูอาการสามสิบนาที
ไม่เป็นไรเลยปกติทุกอย่างสบายดีไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่มีไม่มีอะไรเลยอ่ะเฉยเฉย
ปวดหัวปวดแขนเวียนหัว
ไม่มีไม่มีมันเป็น
ปวดหัวปวดแขนเวียนหัวอะไรไหม
ไม่มีมันเป็นเหมือนยาวิ่งมาที่แขนหน่อยเพราะธรรมดาแขนข้างนี้แม่ชาอยู่แล้วไงที่แม่เป็นไอ้กระดูกไอ้ทับเส้นอ่ะมือมันจะชามันก็เลยไม่เป็นไรเลยไปฉีดข้างนี้มันก็เลยแบบสบายเหมือนมันก็ยามันวิ่งมาแขน ไม่เมื่อยเมื่อยแค่นั้นอ่ะไม่เมื่อยกลับบ้านได้เลยสบายไม่เจ็บไม่ปวด
โอเคกลับบ้านได้ ไปกลับบ้านค่ะ และนี่ก็คือรีวิวนะคะ ภารกิจพาแม่มาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยค่ะ วันนี้วัคซีนที่แม่ได้รับก็คือ แอสตร้าเซเนกา นะคะ แล้วก็ได้ใบนัด แม่ได้ใบนัดครั้งเข็มสองแล้วใช่ป่ะ
จ่ายได้แล้ว
ได้ใบนัดเข็มสองแล้วเรียบร้อยนะคะ
เดือนตุลาวันที่เก้า
เดือนตุลาวันที่เก้า นี่คือผู้กล้าของเรา ผ่านมา สามสิบ นาทีแม่ยังไม่มีอาการอะไร
ไม่เป็นอะไรธรรมดาเฉยๆไม่มีอะไรอ่ะ
นะคะ อืม ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะมี
ติ
อี พี สองนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ใครยังไม่ได้ฉีดรีบจองแล้วก็มาฉีดกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย